สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ MummaJenifir มีกิจกรรมดีๆสำหรับครอบครัวมาฝากนะคะ ก็อยากจะขอแนะนำอย่างสูงเลยว่าให้ช่วยกันแวะมาที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรตินะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยอยู่ที่ปทุมธานีนั่นเองค่ะ แล้วจะบอกว่ามีกิจกรรมเพียบทุกๆเสาร์อาทิตย์นะคะ เขาจะมีกิจกรรมที่เรียกว่ากิจกรรมครอบครัวสุขสันต์เดือนที่แล้วนะคะเฟอร์ไปมาครั้งแรกก็จะเป็นกิจกรรมสีย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ ส่วนวันนี้นะคะเป็นครั้งที่สองที่เฟอร์พาลูกๆไปนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมการให้อาหารไก่แล้วก็การเก็บไข่ไก่นั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวเฟอร์จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะเผื่อใครสนใจเข้าไปดูได้ว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง บางทีก็จะมีดำนา บางทีก็จะมีการ paint กระเป๋า บางทีก็จะมีการทำเอ่อของเล่นจากภูมิปัญญาไทย ซึ่งแบบเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ข้อดีของกิจกรรมเหล่านี้นะคะ ก็คือข้อหนึ่งเราสามารถช่วยให้ลูกเนี่ยไม่ได้ดูหน้าจอได้สัก สี่ห้า ชั่วโมงนะคะ ข้อสองคือน้องๆจะได้มีการใช้เวลากับคุณพ่อคุณแม่ให้เป็นประโยชน์ ข้อสามคือเด็กๆจะเข้าถึงธรรมชาติ แล้วก็เรียนรู้ที่จะรักธรรมชาติค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ลงทะเบียนเข้าไปร่วมกิจกรรมนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศค่ะ
ออกมาเป็นตัวนะลูกนะเขาจะ
Oh.
ไข่วันละหนึ่งฟองถ้าเราเลี้ยงร้อยตัวเราก็ได้ประมาณเก้าสิบใบ
Aya?
เออได้ไข่เก็บเลยเก็บเลยลูกเก็บเลยครับเก็บเลยนั่นแหละ
Good job, good job, good job, Aya.
ระวังแตกนะ ระวังแตกนะ ประมาณ
Good job, Aya. Darla, are you gonna... Darla, get your egg. Good job. Good job, good job. Oh! Darla, smile. Here, come on. Well done. Quickly go, go, go. That's it. Wow.
นี่คนนี้นี่ขาลุยเลย เออโอ้ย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 ระวังตอเด้อ
Oh no.
ระวังตอนะ
Oh no.
ระวังตอระวังตอเดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ทางนี้
And she mixed with different ingredients so the shape will be different. This is the final.